แฟนคลับนะครับฟินกลางดึกลิซ่า BLACKPINK เปิดตัวคนรักนะครับแถมขอแต่งงานด้วยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะเห็นภาพนี้กันแล้วนะครับใน IG ของลิซ่า BLACKPINK นะครับแต่ก็มีคนหลายๆคนก็กรี๊ดสลบเหมือนกันนะสำหรับภาพนี้นะสำหรับคู่ลิซ่ากับโรเซ่นะครับซึ่งเป็น act ที่ดูน่ารักน่ารักเลยนะเหมือนเจ้าบ่าวกำลังคุกเข่าขอแต่งงานกับเจ้าสาวนั่นเองนะครับและพร้อมแคปชั่นกระตุ้นต่อมจิ้นให้แฟนๆนะครับ she say yes นั่นเองนะแต่ภาพนั้นก็มีอะไรโผล่มานิดหนึ่งนะน่าจะเห็นกันนิดหนึ่งนะเห็นค้อนเล็กๆนี่ไหมครับ อยากรู้ไหมครับว่าใครเป็นผู้ถือค้อนที่กำลังจะตีหัวลิซ่านะครับ ภาพเฉลยนะครับก็คือจีซู BLACKPINK นั่นเองนะครับเธอกำลังจะตีหัวลิซ่านะเพื่อเป็นการประชดหรือเปล่านะว่าลิซ่าเนี่ยไปขอโรเซ่แต่งงานนะอันนี้ก็เป็นภาพหยอกๆขำๆกันนะซึ่งวันนั้นนะครับลิซ่า BLACKPINK เนี่ยได้อัดรายการเรียลิตี้นะครับ 24 365 with BLACKPINK นะครับซึ่ง on air อยู่นะก็เป็นช่วงเบรกพอดีนะลิซ่าก็มีงานถ่ายแบบก็เลยเกิดโมเมนต์ภาพนี้นะครับก็คือลิซ่าเนี่ยยื่นแหวนขอแต่งงานโรเซ่ BLACKPINK นะและ ชีก็ say yes ไปด้วยนะก็เลยเป็นภาพนี้และลิซ่าก็เลยเอาภาพนี้มาลงใน IG ส่วนตัวนั่นเองนะครับส่วนคนถือค้อนก็จีซูนะก็เป็นอารมณ์หยอกๆกันนะก็เดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะปล่อยให้ภาพมันไหลไปนะจะเป็นภาพเบื้องหลังการอัดรายการของลิซ่า BLACKPINK นะในรายการ Reality 24 365 นะครับก็เอาเป็นว่าก็ร่วมฉลองกับ BLACKPINK นะครับกับการครบรอบเดบิวต์4 ปีด้วยนะครับก็ยินดีกับ4สาว BLACKPINK ด้วยนะครับก่อนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับไปร่วมฉลองกันนะครับสำหรับการครบรอบการเดบิวต์นะครับวง BLACKPINK นะครับก็4 ปีแล้วนะหลายๆคนน่าจะจำภาพเก่าๆแล้วก็ยังจำโมเมนต์หลายๆโมเมนต์ได้นะครับก็ยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ